นักเสี่ยงโชคร่วมลุ้นคดีจอห์นนี่เดปและแอมเบอร์เฮิร์ดพนันได้หมดไม่ว่าจะเป็นสีเสื้อ ค่าเสียหาย การร้องไห้ แต่ยกเว้นเรื่องเดียวที่ห้ามพนัน บันเทิงเทศสวัสดีครับ กลายเป็นคดีความที่ทั่วโลกให้ความสนใจอย่างมากมาย กับประเด็นการฟ้องร้องกันระหว่างจอห์นนี่เดปและแอมเบอร์เฮิร์ดในประเด็นที่แอมเบอร์เฮิร์ดไปเขียนบทความอ้างว่าตนเองเป็นเหยื่อของการถูกใช้ความรุนแรง ซึ่งนอกจากข้อมูลหลักฐานต่างๆ และประเด็นทางกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว บรรดานักเสี่ยงโชคก็ได้มีโอกาสลุ้นทำกำไรจากการพนันในหัวข้อเกี่ยวกับคดีเหล่านี้ด้วย โดยร้านพนันถูกกฎหมายแห่งหนึ่ง ในสหรัฐอเมริกาได้เปิดให้นักพนันได้มีโอกาสเสี่ยงโชค ในหัวข้อต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับจอห์นนี่เดปและแอมเบอร์เฮิร์ดอย่างมากมายหลายหัวข้อ ไล่กันมาตั้งแต่หัวข้อที่ว่าจอห์นนี่เดปจะร้องไห้หลังมีผลการตัดสินหรือไม่ ซึ่งราคาต่อรองในประเด็นนี้คือ ติดลบหมายความว่ามีโอกาสสูง ส่วนติดบวกหมายความว่ามีโอกาสน้อย เช่น ถ้าเลือกว่าใช่ก็จะติดลบ 200 ไปก่อนเลย แต่ถ้าเลือกว่า no ก็จะติดบวกไปก่อนเลย 160 หรือประเด็นต่อมาที่ราคาต่อรองระหว่างการพิจารณาคดีที่ว่าจอห์นนี่เดปจะมองหน้าแอมเบอร์เฮิร์ดหรือไม่ ถ้าคุณทายว่าจอห์นนี่เดปมองหน้าก็จะติดบวกไปก่อนเลย 350 แต่ถ้าคุณทายว่าไม่ก็จะติดลบไปก่อนเลย 600 นอกจากนั้นก็ยังมีราคาต่อรองในแต่ละวันว่าแอมเบอร์เฮิร์ดจะใส่ชุดสีอะไรอีกด้วย อย่างกรณีใส่ชุดสีดำก็ติดลบ 200 ใส่สีเทาก็บวกก่อน 150 ไปก่อนเลย สีน้ำเงินบวก 300 แล้วก็สีอื่นๆ บวกไปเลย 550 และสุดท้าย พนันว่าหากจอห์นนี่เดปเขาชนะคดีจะได้เงินค่าเสียหายเท่าไหร่ ซึ่งจอห์นนี่เดปได้ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย 50 ล้านดอลลาร์ ถ้าทายว่าได้มากกว่าหรือน้อยกว่า 50 ล้านดอลลาร์ ก็จะติดลบไปก่อนเลย 120 อย่างไรก็ตามนักเสี่ยงโชคจะไม่สามารถพนันได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะคดีโดยตรง เพราะบรรดาร้านลับพนันถูกกฎหมาย จะไม่เปิดหัวข้อดังกล่าวให้เสี่ยงโชคกัน ซึ่งแม้จะไม่ได้มีกฎหมายห้ามให้นักพนันพนันผลของการตัดสินคดีโดยตรงก็ตาม แต่บ่อนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะไม่เปิดให้นักพนันมาเสี่ยงโชค ในเรื่องผลของการตัดสินคดีความโดยตรงอยู่แล้ว เพราะการกระทำแบบนั้นอาจจะทำให้บ่อนถูกฟ้องว่าพยายามจะเข้าไปแทรกแซงกระบวนการทางกฎหมาย และการแทรกแซงผลการตัดสินคดีก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะทำให้ลูกขุนไขว้เขวซึ่งอาจจะสร้างปัญหาและความวุ่นวายให้กับธุรกิจพนันก็ได้ จึงเป็นที่รู้กันว่าบ่อนการพนันที่ถูกกฎหมาย จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องผลการตัดสินคดีเด็ดขาด ขอขอบคุณข้อมูลจาก MGR Online สวัสดีครับ